สวัสดีค่ะ เราก็อยู่กันที่นี่นะ ซีซี รีสอร์ท ปากบารา โดยรวมถือว่าดีมาก สำหรับราคานี้ ติดทะเล วินี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ ติดคุณแม่ ตรงนั้นจะเป็น reception ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนั้นทะเลใช่ไหม ตรงนี้ห้องโซน Deluxe แล้วก็ข้างหลังตรงนู้น จะเป็นห้องโซน Superior ก็ปักทางเข้าเลยนะจ๊ะ นี่ นี่นะคะ เปิดมาก็จะ ประมาณนี้
จะลุกนั่งยังไงเนี่ยคุณก็จะมีความสุขเพราะว่าเนื้อผ้าเขาดีไม่อึดอัดที่สำคัญยับยากด้วยคุณผู้ชมขาและแน่นอน วันนี้คุ้มค่ากว่าทุกช่องทางที่คุณเคยเจอเพราะของเราเนี่ยซื้อสี่แถมฟรีสี่รวมแล้วเป็นแปดตัวแปดตัวนี้นะคะ
อืมห้องน้ำกว้างดี นี่ห้องน้ำนะคะ ก็ เลือกเตียง กินเหรอคะ ใครกิน น้องเวลาได้เวลานอนแล้วหรือยัง นอนนะ
ลายเล็กลายใหญ่และแถมอีกสี่ตัวสี่ลายสดใสไม่ซ้ำกันแปดตัวแปดลายไม่ซ้ำกันเลยคุณผู้ชม
นี่ตรงโซน coffee shop ชื่อว่า Black Sea เอาค่ะ น้อง ไปไหนคะ ไปเร็ว เดินไปค่ะ ไปทะเล น้องเอล่าไปไหน ไปทะเลค่ะ ไปเลยค่ะ อืม รานเอล่า เอล่า look at mama ว้าว ไปไหนคะ อืม มาหาหอย มาเร็วค่ะ นั่นโรงแรมอยู่ตรงนั้น โอ้โอ้ทำไมคะ มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> Run run น้องฟัง run แล้วน้องฟังน้องฟังวิ่งอยู่มาเร็วน้องเอล่ามานี่ลูก มาเร็วค่ะ ไปเก็บหอยมาไปไหมเก็บหอยไหมคะ เก็บหอย เห็นไหมน้ำ เพื่อนบอกว่าจากฟองน้ำอุ้ย อุ้ย มีน้ำฉีดขึ้นอุ๊ยอุ๊ย นี่น้องเอล่ามาดูลูก ว้าว ที่หาหอย
เมื่อก่อนมันอยู่ตรงนู้นต้องไปหาทางโน้นทีนี้วันก่อนไม่รู้มันเกิดพายุอะไรพัดพามันก็กระจายแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น
อืม
เนี่ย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 อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยได้หลายตัวเลย
มึงห้านี่จะกันเข้าไปเร็ว ที่ว่างมัน ว้าว้าไปหาหอยกันบอกเร็ว ไปหาหอยกันน้ำลด ปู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  นี่ขณะนี้เวลา ห้าโมงครึ่ง น้องเอล่าแหวเป็นซอมบี้ให้หม่ามีดูหน่อย แหว ซอมบี้ไปหาหอยค่ะมาเร็ว มาเร็วโอ้ซอมบี้ไปหาหอยเอาไปรัน วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งค่ะ คนก็หาหอยกันเต็มเลยนะน้ำมันลง ตุ๊ดตุ๊ดหาหอยหาหอยชาวบ้านมาหาหอยเวลา นู่นโรงแรมก็คือที่เก้าอี้สีขาวๆอยู่ตรงนู้นน้องเอลามาเร็ว วิ่งมาค่ะเร็วๆค่ะ เร็วๆ น้องทำไร น้องทำไร น้องหาหอยไหม ในแรงที่หาหอย หาหอย น้องหาหอยหรือเปล่า หาหอยไหมไม่แรงเสียแล้วไปเร็ว อืม ทีมงานหาหอย ว้าว เด็ก โอโอตูดเปียกละ ตูดเปียก เพิด เด็กเด็ก เด็กเด็กๆเพิดตุงแล้วลูกไปค่ะ โอ้ ค่ำคืนทำไมคะ น้องไปเร็วเดินไปข้างหน้าหมามาเดินไป
น้องผู้ปี
อืมน้องฟังปุ๊ปปี้
น้องฟัง
อ่าน้องเดินไปเร็ว
น้องฟังผู้ปี
อ่าฮะ
น้องดงเด่น
ของเล่นไปเร็วค่ะ You can go walk.
น้องดงเด่น
Yeah, take a walk.
น้องฟัง
ไปเร็วนี่บรรยากาศยามค่ำคืน
พี่
ฮะ อะไรลูก
น้อง
What is it? Hmm? Look at mommy. สวัสดีตอนเช้านะคะ <laughs> เช้าจริง เดี๋ยวเรา น้องเอล่าตื่นมาไปไหน ไปเล่นทรายไหมคะ ไปเล่นทรายใช่ไหมอ้าวยิ้ม ยังอยู่ที่นี่นะคะ ซีซี รีสอร์ท ไปเล่นทรายนะคะ วันนี้ตื่นเช้าค่ะน้องเอล่า ก่อนแปดโมง เพราะรู้ว่าจะไปเล่นทราย นี่น้ำขึ้นมาแล้วจากเมื่อวานนะ ไปแล้วค่ะ น้องวิ่งไป มาเร็ว วิ่งมาเร็ว มามีมามี เปลือกหอย จ้า อันนี้ค่ะลูก น้องปัง อะไรอีกคะ อันไหน อันนี้ชื่ออะไร อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรลูก ใช่เปลือกหอยหรือเปล่า
นักหอย
เปลือกหอย อ่าน้องเอล่าเก็บ บรรยากาศดี อยู่หลังโรงแรมเลย มาเร็ว นี่ตรงนี้มีอีก มีอันใหญ่ๆเลยค่ะ เดินมาค่ะลูก ต้องถือถังแล้วก็เดินมาลูก ธรรมชาติสุดๆ เปลือกหอยเต็มเลย นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เออ ใส่เลยค่ะ อันนั้นอะไรเอ่ย อันนั้นก้อนหินหรือเปล่า อันนี้เปลือกหอยลูก
งาตัวสอง
เออ แล้วเก็บเปลือกหอย
งาตัวสวย
เอล่าเก็บเปลือกหอย เอล่าชอบไหม
ค่ะ
ชอบเหรอคะ อันนี้อีกค่ะลูก นี่โรงแรมอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ
อะไรสวย
โอ้ อันไหนสวย อันนี้สวย อันไหนสวยอีก Bless you. ว้าว มาเร็ว ว้าว ว้าว เวลาทำไรไปไหนไปไหน อ๋อ ไปเก็บทรายเหรอ มาเร็ว ร้อนมาเล่นตรงนี้ลูก สวัสดีค่ะ เราก็ยังอยู่กันที่นี่นะ ซีซี รีสอร์ท ปากบารา โดยรวมถือว่าดีมาก สำหรับราคานี้ ติดทะเล วินี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ ติดคุณแม่ รีสอร์ทนี้นะคะก็อยู่ แถวปากบาราท่าเรือปากบาราค่ะสำหรับคนที่อยากไปเกาะหลีเป๊ะก็อาจจะมาพักที่นี่ก่อนก็ได้นะ ก็คือต้องไปขึ้นเรือที่ท่าเทียบเรือปากบารานั่นเองซึ่งสถานที่คือคือดีอ่ะ อืมก็ติดทะเลนะคะตอนเมื่อวานตอนเย็นน้ำขึ้นน้ำลงน้องก็ลงไปตรงบีชได้แล้วตอนนี้น้ำขึ้น นี้วิวก็จะสวยประมาณนี้นะ นี่ บรรยากาศดีมาก เช็คอินได้บ่ายสองเช็คเอาท์ได้ตอนเที่ยงนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟตรงนั้นนะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวอาหารก็เลิศ ไม่ถึงเลิศขนาดแบบ ห้าดาวเนาะแต่ว่ามีหลากหลาย อืมทะเล ใบอะไรคะน้องเอล่ะ เมย์เมย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน